เพิ่งหัดรำได้ไม่นานสำหรับเด็กๆลูกหลานมอญโรงเรียนวัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อมีเสียงคดีขดับ หรือเครื่องตีทองเหลืองคอยให้จังหวะ ก็ทำให้คุมทุกท่วงท่าได้พร้อมเพรียงกันมากขึ้น การแสดงชุดจารายซักซอยเดิงมูลที่เด็กๆฝึกซ้อม ถือเป็นเรื่องใหม่ที่ได้เรียนรู้ และหวังจะได้อวดฝีมือในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ ทุกท่วงท่าฝึกฝนโดยครูโมโม่ ครูภูมิปัญญานาฏศิลป์จากมอละแม่ง ที่ย้ายมาเป็นอาจารย์ประจำภาควิชานาฏศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี โดย แปด เดือนมานี้ ครูโมโม่ใช้เวลาว่างจากการสอน มาช่วยเด็กๆฝึกซ้อมรำที่ชุมชนอยู่เสมอ
မိမမိုးနော်ကနုကအယိုကြောက်နှမ်းကိုငါယိုကိုငါဒိုဒိုကြောက်နှမ်းတေရကဲအခုံဟတုံလေရင်စနိုင်မောနာ
ครูโมโม่เล่าว่า
နူကြ နုခိုင် ကရာ
ตนเองมีความผูกพันกับวัฒนธรรมมอญ
ဒီ တော့ကြောက်မ မိုးနော် ရင်စနိုင် မောနော်က
จึงเริ่มฝึกฝนการรำและขับร้องเพลงมอญตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ เมื่อย้ายมาเป็นอาจารย์ที่ลพบุรี ได้เรียนรู้นาฏศิลป์ไทย และรู้สึกว่ามีความคล้ายคลึงกับมอญ เมื่อทราบว่าที่ชุมชนบางขันหมาก มีชาวมอญอาศัยอยู่ และยังคงรักษาวัฒนธรรมมอญดั้งเดิมไว้ตนเองจึงอยากมาเผยแพร่รำมอญและวัฒนธรรมต่างๆให้เยาวชน
พวกเรานะคะจะเรียนเป็นระยะค่ะ จะเป็นช่วงเวลากลางเทอมแล้วก็ใกล้ปิดเทอมค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนเราไม่มีครูนาฏศิลป์สอนค่ะที่มาสอนตอนนี้นะคะ จะเป็นครูที่มอญค่ะ มาจากชาติมอญเป็นเอกนาฏศิลป์ค่ะ พวกเรานะคะอยากสืบสานวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของมอญค่ะ
ได้ความรู้ใหม่ ๆ ค่ะ และก็ได้ทักษะท่ารำมากยิ่งขึ้นค่ะ
ท่ารำเหล่านี้ล้วนสื่อความหมายถึงวิถีชีวิตของชาวมอญที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและผูกพันกับธรรมชาติ โดยจะใช้มือเป็นหลักพร้อมเอนตัวอย่างอ่อนช้อยและเคลื่อนไหวเท้าเล็กน้อยตามจังหวะดนตรี ซึ่งการแสดงชุดนี้จะมีการรำทั้งหมด สี่ ท่าจาก สิบ ท่ารำดั้งเดิมของชาวมอญ เช่น ท่ากาวฮาเกะหรือท่าดอกบัวบาน ท่าอาร์ตปลัวหรือท่าขอฝน ท่าอปอกาว หรือท่าเก็บดอกไม้
ฮะ Trin, okay. Trin, trin,
ต้องบอกว่าการซ้อมรำแบบชาวมอญครั้งแรกไม่ง่ายเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าต้องใช้ความจำในการจำท่า แล้วแถมท่าทางแต่ละท่ายังต้องใช้ความอ่อนช้อย ใช้สรีระร่างกาย แล้วแถมยังต้องวางเท้าให้ลงจังหวะอีกด้วยค่ะ ซึ่งท่าต่างๆเนี้ยค่ะ ชาวมอญสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สองร้อย กว่าปีที่แล้วค่ะ
นาฏศิลป์และประเพณีเก่าแก่ของชุมชนมอญบางขันหมากหลายอย่าง ถูกรื้อฟื้นโดยชมรมยุวชนไทยรามัน ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างมอญสองแผ่นดิน ทั้งไทยและเมียนมา ตลอดจนการนำภูมิปัญญาเข้าสู่รั้วโรงเรียน และเปิดห้องเรียนภูมิปัญญาภายในวัดอัมพวัน ตราบใดที่เสียงคดีขดับยังถูกตีเป็นจังหวะ บ่งบอกได้ว่าครูภูมิปัญญารำมอญยังคงถ่ายทอดนาฏศิลป์เก่าแก่ไปสู่ลูกหลานต่อไป นนทพรชินวงศ์ ThaiPBS รายงาน